โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ร่วม 5 องค์กร ตรวจคัดกรองผู้ป่วยและผู้สูงอายุเพื่อผ่าตัดต้อกระจกถวายเป็นพระราชกุศล ที่หอประชุมโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือร่วมกับนักศึกษาหลักสูตรนักบริหารระดับสูงในกระบวนการยุติธรรมทางปกครองรุ่นที่ 3 สโมสรไลออนสัตหีบชลบุรี สโมสรไลออนในเขต 9 โรงพยาบาลบ้านแพ้ว และโรงพยาบาลสัตหีบกิโล 10 รวม 6 องค์กร ร่วมตรวจคัดกรองโครงการผ่าตัดต้อกระจกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 28 กรกฎาคม 2568 เพื่อทำการผ่าตัดในวันที่ 26 กรกฎาคม 2568 ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 ซึ่งเป็นกิจกรรมโครงการช่วยเหลือสังคมและประชาชนที่มีปัญหาทางด้านสายตา โดยได้ดำเนินการสำรวจผู้สูงอายุและผู้ป่วยด้านการมองเห็น ในพื้นที่อำเภอสัตหีบพบว่ามีผู้ป่วยเป็นโรคต้อกระจกที่รอรับการผ่าตัดอีกเป็นจำนวนมากนะคะ วันนี้ได้จัดให้มีการคัดกรองผู้ป่วยและผู้สูงอายุที่เป็นโรคต้อกระจก เพื่อจะทำการผ่าตัดในวันที่ 26 กรกฎาคมนี้ โดยได้รับการสนับสนุนจากโรงพยาบาลบ้านแพ้ว จัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พร้อมทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและพยาบาล มาร่วมดำเนินการผ่าตัดให้กับผู้ป่วยโรคต้อกระจกนะคะ และขอรับการสนับสนุนจากโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่มีสถานที่และบุคลากรที่มีความพร้อมทันสมัย มีความปลอดภัยดำเนินการคัดกรองและผ่าตัดในผู้ป่วยและผู้สูงอายุที่เป็นโรคต้อกระจกในครั้งนี้ค่ะ นิราชทิพย์ศรีภาพข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน